สวัสดีครับ ชื่ออ้นครับ นายขจรศักดิ์เคหา ผมผ่านมาด้วยใบแจ้งเกิดครับ วันนี้นะครับก็เลือกเพลงจูบมัดจำครับ ชอบเพลงนี้ครับ เพราะว่าเป็นเพลงที่รู้สึกว่าเวลาฟังแล้วจะเคลิ้มตามเพลงอะครับ คิดว่าทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็ทำดีออกมาดีที่สุดนะครับ อยู่จะดีแค่ไหนก็อยู่ที่คณะกรรมการแล้วก็ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินแล้วกันนะครับ ผมคิดว่ารอยยิ้มแล้วก็น้ำเสียงนะครับ จะเป็นสิ่งที่ชนะใจกรรมการมากที่สุดอย่างแน่นอนครับ
ต่างวิงวอนอ้อนรักรอดรำรักแสนหวานช่ำพี่จูบมัดจำตลอดทั้งคืน กอดนวลไว้ แนบกายฟังใจระรื่นไออบอุ่นนุนรักชื่นพี่กอดควันยืนไม่จางห่างน้อง จะ มีใครที่ไหนกันเล่าสวยงามเกินเจ้า พี่เฝ้าเล่าลมชมนิ่มเนื้อทอง สุดจะสาร เนินทันเจ้างามข้าวผ่อง ดังหนึ่งพิมพ์ยามยิ้มมองสวัสดรักปองน้องนางน่าชม ชวนแจ้งแล้วนะ เดือนตกจะลับตา นกกาต่างกูหาคู่พี่รม นกกูพี่กอดเจ้าไว้มิอายระทม สองเราต่างเฝ้าเชยชม จนสิ้นแสงโคมแห่งจันทร์ พี่ต้องลาก่อนฟ้าสว่างน้องนวลแนบนางเฝ้าจูบสองปรางเพื่อฝากสัมพันธ์ แต่คืนนี้พี่ไปอย่าได้ไว้วันคืนใหม่เราค่อยพบกันเพื่อสร้างวิมานชิมพรีที่ปอง
น้องอ้นหนุ่มเมือง
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่โอ้ ตอนนี้ล่ะมีลุ้นได้คะแนนเสียงไปสองเสียง
ใช่ค่ะ
จากพี่ตั๊ก กับพี่แคท
หนุ่มอ้นเอ้ยที่เอื้อนที่อะไรนะลูกยังมีหลายหลายข้อหลายจุดอยู่เหมือนกันที่ไปไม่ถึง
จูบมัดจำเป็นเพลงที่ยากมากและเป็นเพลงที่มีรายละเอียดเยอะมากในการร้องวันนี้และที่สำคัญก็คือพลังของเราเนี่ยมันยิ่งแผ่วๆลงมาเรื่อยๆที่พี่ไม่ให้ก็คือตรงนี้นะฮะลูก
แต่ที่พี่ให้หนูเพราะว่าอะไรไหมเพราะเสียงหนูนี่แหละแล้วก็วิธีการร้องหรือลูกเอื้อนของหนูเนี่ยมันยังมีความเป็นลูกทุ่งแท้ๆอยู่ได้พี่เลยอยากจะให้โอกาสของน้องอ้นได้ไปแก้ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เอาใจช่วยนะคะขอให้เกิดอีกหนึ่งเสียงเพื่อที่น้องอ้นเนี่ยจะได้เข้ามีโอกาสเข้าไปแก้ตัวในรอบหน้าและพี่อยากจะฟังด้วยแหละอืม
ค่ะพี่แคทค่ะ
ค่ะ ในการร้องลูกทุ่งเนี่ยเป็นการที่ฝึกได้เพราะว่าเขามีน้ำเสียงที่ดีอยู่แล้วอย่างนั้นพี่แคทให้โอกาสค่ะ
ว้าว
ค่ะถ้าอย่างนั้นให้ พี่เขาขอคะแนนหน่อยไหมคะ
อ้อนเลยมาเลย
ผมก็หาฝึกร้องเพลงลูกทุ่งใหม่นะครับเพิ่งฝึกมาประมาณ สองสาม ปีที่จริงชอบเพลงลูกทุ่งตั้งแต่น้อยๆครับแต่ว่าโดนไล่ออกจากวงลูกทุ่งมาประมาณสองวงแล้วครับเพราะว่าร้องเพลงเพี้ยน อยากจะขอโอกาสให้ผมสักหน่อยนะครับ
เออ
เพื่อได้กลับมาร้องแหมรอบหนึ่งครับ
แหมพี่ยงก็น้องก็เป็นก้นเหนือพี่ก็เป็นคนเหนือเหมือนน้องเขาเหนือใบบัวใช่ไหมล่ะ
อีบ้า
เอาไปเถอะ
ตอนนี้นะคะน้องก็ขอคะแนนไปแล้วนะคะถ้าคณะกรรมการไม่เปลี่ยนใจเนี่ยกลับบ้านนะคะแต่ถ้าคณะกรรมการเปลี่ยนใจ กดไมค์เลยค่ะ
ผมชอบเขาบอกว่าเขาร้องเพลงลูกทุ่งแล้วโดนไล่ออกจากวง เขาเป็นมาก่อนเนี่ย
อ๋อเหรอครับเหมือนกัน
คือร้องคล่อมจังหวะร้องเพี้ยนอย่างนี้แหละเขาก็ไม่ให้ร้องอ่ะถีบตกเวทีด้วย
นี่เขาให้โอกาสแล้วเพราะฉะนั้นต้องฝึกนะครับอ้นเอาล่ะครับถ้าอย่างนั้นขอให้โชคดีและนี่คือน้องอ้นครับผ่านไปเรียบร้อยแล้ว